คุณใช้การวิจัยแบบเบื้องต้นจากการสังเกตเนี่ยคุณก็พอสังเกตได้ผมว่าตัวคุณก็เชื่อแต่คุณไม่พูด
ผมฟังข้อมูลจากทั้งทางตำรวจ จากทั้งอะไรต่างๆก่อน มันต้องชั่งกัน
ไว้วันหลังเนี่ยผมไปนั่งตรงนั้นคุณนั่งตรงนี้แล้วผมจะถามคุณ
เอาวันหลังผมจะเอา Principle of Investigation ซึ่งอาจารย์ผมเนี่ยเก่งที่สุดในอเมริกาเนี่ยเขียนและมอบให้ผมไว้เล่มเนี่ยผมจะให้คุณอ่าน
เอาอย่างนี้กัน
ถ้าคุณไม่รู้รายละเอียดเนี่ยนะคุณไม่สามารถพูดได้เลยนะจริงๆเราพูดได้แค่กว้างๆอันนี้หมายความว่าที่เขาพูดคือมันไม่ใช่วิเคราะห์มันต้องมาจากเหตุและผลด้วยนะ ทีนี้เขามีเป็นความเชื่อละ เป็นความเชื่อว่าการเมืองไทยมันเป็นอย่างเนี้ยมันถึงได้เกิดอย่างนี้ ถึงได้เชื่อว่าเกี่ยวกับการเมืองแน่
คือ อย่างนี้พี่โทษนะคืออย่างนี้ถ้าลักทรัพย์เนี่ยเอาง่ายที่สุดเลย แค่มารับที่ร้านกระแตเนี่ยนะไอ้เพื่อนมันเนี่ยคุณเบิ้มเนี่ยนะนั่งหน้าคู่กับคนขับเอกยุทธ์นั่งคนเดียวข้างหลัง มันเป็นไปได้เหรอ นึกออกไหมคนที่จะล็อกคอล็อกตัวจับตัวเนี่ยมันต้องซ่อนอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเบิ้มกับคุณบอลที่นั่งข้างหน้าคู่กันเนี่ยและเอกยุทธ์นั่งข้างหลังเนี่ยแล้วรถแบบนี้เนี่ยเขาล็อกได้จากภายใน
แต่เขามีปืน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เขามีปืน
ไอ้กระจกข้างหน้าก็กันกระสุนนะเขามีกระจกข้างหน้ากันอีกทีนะ
ไม่การ
เขา
มันแล้วแต่คน
มี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนจะเอาเนี่ยถึงมีปืนก็ตามเนี่ยนะพี่ก็ต้องมาเจาะมานั่งข้างหลัง
กันด้านไหน
คุณโจเข้าใจใช่ไหมมันเป็นไปได้ไงคุณจะไปคนนั่งข้างคนขับแล้วให้เอกยุทธ์ขึ้นไปเนี่ย
เรื่องนี้มันมีข้อสังเกตต่างๆนานากันเยอะนะฮะกันหลายๆอย่างหลายๆมุมเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าสุดท้ายจะลงไปในทางไหนเพราะว่าญาติก็ไม่ได้ติดใจนะในที่สุดแล้วญาติก็ไม่ได้ติดใจเรื่องนี้
เยอะ
ลงแบบหนังไทยธรรมดา happy ending
คงไม่ happy หรอกจ้านี่คือการเสียชีวิตฝั่งญาติก็คงไม่ happy นะ
เอาฝ่ายอีกฝ่ายสิ
ก็ว่ากัน
โนคือข่าวเนี่ย อันนี้คือพื้นที่ข่าวด้วย
ครับ
สำคัญด้วยนะ ถ้าพื้นที่ข่าวนี่ยาว ไอ้เรื่องข้าวเรื่องอื่นมันก็เบา
ทีนี้จริงเพราะว่าดึงพื้นที่หน้าหนึ่งไปซะหมดเลยนะครับเรื่องหนึ่งจริงก็การไปพูดคุยกับทาง
อันนี้ใช่
BRN ใน3จังหวัดชายแดนใต้คุยครั้งนี้เนี่ยฟังก่อนที่จะไปนี่นะฮะเหมือนกับว่าเดี๋ยวเราจะรู้แล้วความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ทำไมคุยกับ BRN มา2รอบมันยังมีเหตุรุนแรงอยู่แล้ว BRN จะบอกในที่ประชุมว่ามันมีกลุ่มไหนบ้างแต่ออกมาหลังการประชุมกลายเป็นว่าก็ยังไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นแต่ยื่นไปว่าเราขอให้ลดเหตุรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนทั้งสองท่านมองว่าจะทำได้ไหมอาจารย์นะ
BRN เนี่ยรู้ แต่ไม่บอกคุณหรอก เพราะเขาไม่สามารถควบคุมได้ ในลักษณะ การก่อการร้ายสมัยใหม่เนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นเอกเทศนะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยความเชื่อว่า the big one เนี่ยอันใหญ่จะคุมได้ทั้งหมดผมไม่เชื่ออันนี้ สมมุติฐานนี้ไม่เชื่อ ถ้าไปดูอัลกออิดะหรืออะไรนี่ จะไม่เหมือน
ครับ
เขาสามารถเมื่อเขาปล่อย เซลล์เข้าไปแล้วเนี่ยเซลล์นี่ปฏิบัติตามอิสระนะ
ครับ เคลื่อนไหวเป็นเอกเทศกันนะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขามาได้บางส่วน
ครับ
นะครับส่วน เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุสมมุติก่อนรอมฎอนเนี่ยเกิดรุนแรงขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราจะว่าไง เขาบอกเขารับปากจะลดรอมฎอนไม่ใช่ถ้าเขารับปากจริงๆในกลุ่มเขาเนี่ยต้องอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเนี่ยสมมุติ ต้องหยุดได้
อ่า
ถ้าเขาทำ
ถ้าเขาเป็นกลุ่มใหญ่จริงๆในพื้นที่
ถ้าเขาสามารถควบคุมได้จริงและเขาให้คำมั่นกับเราจริง
ครับ อือฮึ
คำมั่นมันลอยๆนะ มันลอยๆ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุพอเกิดเหตุแล้วก็บอกว่าเอ้ยกลุ่มนี้มัน ยัง control ไม่ได้ จะไปสืบดูให้ว่า มันแตกไปจากไหน
อ่า
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น การเจรจาเนี่ยเป็นเพียงหน้าฉาก รูปแบบหนึ่งเท่านั้น
ครับ
นะครับที่อาจจะทำให้เกิดความหวังขึ้นว่ามันจะค่อยคืบคลานไปสู่สันติภาพในระยะยาว
มันคลานไหมอาจารย์
คลานมันต้องคลานอยู่แล้วคุณหวังผลเร็วๆไม่มีทาง นะครับเพราะนั้นมันก็จุดสำคัญก็อยู่ที่ว่าการดูแลสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยความจริงต้องดูเข้มงวดกว่าเดิม และเอาใจใส่กว่าเดิม
ครับ
หรือแม้เห็นว่ามาไตร่ตรองแล้วว่ามันควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อือฮึ
ก็ควรจะดำเนินการ เพื่อตัวของเราเองนะครับในส่วนเจรจาคุณต้องผลักออกไป
ครับ
แต่ในส่วนที่เราจะดูแลเนี่ยไม่ว่าการปราบปราม การอะไรต่ออะไรทั้งสิ้นเนี่ย
อ่า ก็ยังต้องเข้มงวดกันอยู่
มันต้องเข้มงวดกวดขันขึ้น
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหน้าร้านอาหารเขาก็ไปจอดว่าฝังระเบิดได้ยังไง100 กิโล
อ่า
มันก็ต้องใช้เวลานะ
อือฮึ
หรือถนนหนทางต่างๆที่จะถูกจูงไปเนี่ย มันก็ต้อง มีการสั่งสอนกันในยุทธวิธีว่าการแจ้งเหตุเนี่ย ให้ระวังนะเวลาไปเนี่ย
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้รายละเอียด เดี๋ยวเขาหาว่าเราอยู่ข้างนอกดีแต่พูด
อ่า
ก็เขาไม่ค่อยอยากวิจารณ์แล้วเรื่องสามจังหวัดภาคใต้แต่ดูแล้วเนี่ยในทางการบริหารและจัดการเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
เพราะ 7-8 ปีมันไม่ได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับหรือบางทีมันตายมากขึ้น มันถึงเวลาต้องมาทบทวนว่าสิ่งที่ทำลงไปแล้วมันมีจุดอ่อนและข้อบกพร่องไหนผมว่าคนที่ <coughs> สบต.และทหารเนี่ยต้องพูดความจริงกันแล้ว ผมยังเชื่อว่าที่เป็นออกมาเป็นสื่อหรือพวกเรารู้เนี่ย ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
กลั่นกรองมาแล้วหมด
ใช่
ส่วนหนึ่ง
จะลักษณะแบบทหารว่าข่าวไหนควรจะปล่อยให้ประชาชนรู้ข่าวไหนไม่ควร
อ่า ครับ
แต่ผมเนี่ยมีลูกศิษย์เยอะ แล้วผู้ปฏิบัติงานในภาคใต้เนี่ยอปทเนี่ยองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย ผมรู้จักทั้งหมดอ่ะ
อืม
เพราะนั้นมันก็เวลาฟังเขาแล้วก็ใจหายเขาพูดคนละอย่างเลยนะครับ
อืม ครับ
เขาพูดคนละอย่างเลยนะ
อืมข้อมูลในพื้นที่จากข้อมูลส่วนกลางนี่คนละ
คนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นระหว่างที่เขาออกสื่อเนี่ยกับที่ผมฟังเนี่ย
มุมเลย
มันแตกต่าง
ครับ
ผมก็ค่อนข้างเชื่อสิ่งที่ผมได้รับด้วยตัวผมเองมากกว่า
อือฮึ
เห็นไหม
ครับ
อย่างนายก ยะลาพูดเนี่ย คนเนี้ยเขารู้ดีแล้วเขาเคยมาบอกแล้วว่ายังไงยังไงยังไงอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ค่อยฟัง
เป็นไงอาจารย์
เอาอย่างนี้เอาผมพูดก่อนเลยนะสามประเด็น
ครับ
อันแรกเนี่ยพลโทภราดรต้องการสร้างความปมเด่นของตนเองโดยการใช้การเจรจามากกว่าความหวังผลต่อการเจรจา คือหวังให้ตัวสำคัญเนี่ยมีชื่อเสียง คือผมมองอย่างนั้นนะเพราะผมมองดูว่าถ้าคนที่มีความสามารถกว่านั้นเนี่ยไปเจรจาน่าจะดีกว่าอาจารย์อัดเนี่ยผมว่าถ้าเป็นแทนภราดรได้เนี่ยนะ
เฮ้ยไม่ใช่ท่าน
อาจารย์อัดเนี่ยจะดีกว่า ข้อที่หนึ่ง
เขาเรียนมาตลอดชีวิตเรื่องการข่าว
ไม่ คือถึงเขาเรียนมาตลอดชีวิตเนี่ยแต่ผมดูจากการทำงานวิสัยทัศน์การดำเนินการที่ผ่านสื่อมาเนี่ยผมถือว่าใช้ไม่ได้เลย
ไม่ใช่เขาคนเดียวไม่ได้
นะครับประการที่สอง
แต่ท่านก็ตั้งใจนะ ครับ
การที่ไปขอร้องเขาเนี่ยบอกให้พวกคุณเนี่ยวันที่เดือนรอมฎอนเนี่ยให้การมีการใช้กำลังน้อยหน่อยเนี่ยเป็นการขอเป็นการเบกภาษาอังกฤษ BEG เหมือนกับผู้ที่อ่อนแอกว่าไปขอผู้ที่มีกำลังมากกว่าอย่าทำข้าพเจ้า ซึ่งอันนี้หมายความว่าคุณเจรจาในฐานะผู้ที่เสียเปรียบเพราะฉะนั้นไอ้การขออย่างนี้คุณไม่มีกลืนแล้วคุณตั้งคำถามอย่างนี้ไปขอเข้าในลักษณะนี้ผมถามในฐานะที่เราเป็นรัฐชาติเป็นเอกรัฐเนี่ยคุณไปเบกคนอย่างนี้เหรอ
ในทางเจรจาเขาไม่เรียกขอ
ข้อที่สอง มันขอหรือไม่ขอมันก็คือการขอนั่นแหละ
ในทางเจรจาเนี่ย
นะครับ
เรายื่นเงื่อนไขหรือเปล่า
ประการที่สามผมถามคำถาม
ว่าถ้าอยู่ทำได้นะ
ทำไมทุกครั้งเนี่ยคุณต้องไปเจรจาที่บริเวณ ที่ประเทศมาเลเซียทุกครั้ง
เขาเราไม่รู้ว่าเขาเป็นแบ็คอยู่
ป กติการเจรจาเนี่ย
นี่ไม่กล้าพูดหรอก
ปกติไม่ใช่คือเราปกติการเจรจาไม่ต้องผลัดเปลี่ยนสถานที่ในการเจรจาเพราะฉะนั้นเนี่ย
พูดไม่ได้ เขาไม่เดี๋ยวโดนจับ
ทำไมเราต้องไปเจรจาที่มาเลเซียเพราะมาเลเซียเนี่ยเขาใช้ไอ้อะไร CIA ของ มาเลเซียบังคับให้พวกนี้มาเจรจานะเพราะฉะนั้นไอ้การเจรจาครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเจรจาเกิดความต้องการของกลุ่มนี้แต่เนื่องจากพวกนี้เขาต้องพึ่งพิงมาเลเซีย
เดี๋ยวหลังไมค์จะให้ข้อมูล
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้
อ่า
CIA มาเลเซียบอกเฮ้ยมานั่งเจรจาหน่อย แล้วตอนแรกเนี่ย CIA มาเลเซียจะนั่งด้วยแต่เพื่อให้การจัดฉากสมบูรณ์เนี่ย CIA มาเลเซียต้องตัดตัวออกไปเพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ได้อยากมาเจรจาแต่เขาต้องพึ่งพิงมาเลเซียเพื่อใช้หลบที่กำบังสำหรับในการหลบซ่อนเวลามาก่อเหตุในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าไม่มีมาเลเซียจบ
ไม่ใช่เพราะว่าเรายอมรับบทบาทของมาเลเซียในฐานะที่เป็น
เกมปิดเกม ไม่ใช่
คนประสานงานให้เกิดเหตุ
คืออันนี้เราผมมองเป็นการอ่อนด้อยของพลโทภราดรและของทีมไทยทั้งหมดเลยเอาว่างั้นเถอะนี่ผมพูดตรงๆและข้อที่4ซึ่งควรทำอย่างยิ่งเลยและพลเอกประยุทธ์พูดมาเนี่ยไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟังคิดเป็นเรื่องตลก
อือฮึ อ่า อ่า นั่นคือ
คือการสร้างกำแพงการสร้างรั้ว ถ้าเราไม่ใช่ถูกต้องถ้าเราไม่สามารถสร้างรั้วสร้างกำแพงตลอดแนวชายแดนได้เนี่ยเหตุการณ์ร้ายมันยังเกิดขึ้นตลอดเวลา
ตลอดแนวชายแดน
คุณลองนึกเมืองจีนขึ้นไปหลายรอบแล้วทำไมจินซียังสร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นมา ป้องกันอริราชศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยกำแพง ชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียเนี่ยคุณสร้างไปสิเงินไม่กี่พันล้านแล้วคุณสร้างไป
เฮ้ย บ้า
นะครับรั้วเนี่ยละคุณสร้างไป
แสนล้านยังไม่อยู่เลยยาวเฟ้ยเลย
คุณไม่คุณสร้างพี่กำแพงเมืองจีนนะเขาสร้างไกลเท่าไหร่ล่ะคุณโจ
ต้องไปถามจินซีนิดนึงนะอาจารย์นะถ้าอย่างนั้นต้องย้อนกลับไป
แล้วข้อสำคัญในความคิดอันนี้เนี่ย
ใช้คนเป็นล้าน
ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์คนเดียวนะ
ครับ
พลเอกชวลิตก็คิดมาก่อนหน้านั้นแล้วการทหารก็คิดก่อนมานั่นแล้วทำไมไม่ทำกัน เพราะไอ้3-4เรื่องเนี่ยผมมองดูภาพรวมๆมันสรุปแล้วเนี่ยถ้ากำลังเรายังไม่เข้มแข็งเรายังไม่สามารถที่จะสร้างการได้เปรียบทางยุทธวิธีได้แล้วการเจรจาไม่มีผล
ครับ
ประยุทธ์ก็ประชด
อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตกับการเจรจารอบที่ผ่านมาแต่ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่พื้นที่พยายามทำงานกันเต็มที่นะครับนี่ก็ต้องให้กำลังใจกับอีกเรื่องหนึ่งนะครับไปพักก่อนกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวคุยกันต่อนะครับเรื่องของตัวเลขจำนำข้าวทำไมไม่ตรงกันเกิด